หนุมานสวยๆนะครับ หนุมานพับพาป่ะ
จ้ะ
สองต้น
กำลังมีหลอดหนึ่งหลอดหนึ่งกำลังขึ้น
มีหลอดด้วยหนึ่งหลอด นี่นะครับ อนาคต มาแรงนะครับ ตัวนี้นะครับบอนน่าจะแรงนะครับ หนุมานนะครับ หนุมานนะครับ เดี๋ยวใส่ นี่ครับ อนาคตน่าจะมานะครับ หนุมาน
จักมันเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยัง
หนุมานใส่
มาจากฟังหุ่น มันก็ขึ้นหลอดที่สาม
ต้นนี้สวย
เออตัวนี้
ต้นนี้งาม
แต่ว่าใบมันเริ่มกลางแล้วมันกำลังสิแตกหน่ออีกแล้ว
นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สองต้นสวยๆนะครับ อนาคตมาแน่ครับ เดือนนี้ครับ